เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านปู่แม่ตายายพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยวันนี้คุณอยู่กับช่องอะไร จิงเจอร์บอยนั่นเองนะครับนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกมสาวทรับนั่นเองนะทุนหกสิบบาทโอ้โหทุนหนามากเลยแม่ โอ้ยเปิดมาก็หยาบเลยอ่ะนี่ทำไมติดคนติดคำหยาบอะไรอย่างนั้นน่ะ เออนิสัยไม่ดีเลยนะฮะวันนี้มาปั้นทุนหกสิบกันดูนะว่าเราจะรอดหรือเปล่าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยใครที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยถ้าพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มเล่นกันเลยไป มาวันนี้นะทุกคนนะผมก็ได้อยู่ในช่วงเวลาของตัวกลุ่ม bonus time นะครับนะ bonus time คืออะไร bonus time ก็คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตกนั่นเองนะครับ นะซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเกมไหนเนี่ยมีโอกาสการแตกการจ่ายเท่าไหร่ในตัวกลุ่มก็จะมีการพูดคุยนะครับบอกสูตรบอกเทคนิคอะไรประมาณนี้เอาไว้พูดคุยกันเล่นกันสามารถถามเทคนิควิธีเล่นได้แบบว่ามีทุนสองร้อยเล่นยังไงดีวะมีทุนห้าสิบเล่นไงดีมีทุนหนึ่งร้อยเล่นยังไงดีสามารถถาม สามารถถามเข้าไปในตัวกลุ่มได้หมดเลยนะคะว่ามีวิธีเล่นอย่างไรบ้างทุนเท่านี้เท่านี้นะฮะจะมีคนมาตอบเยอะแยะมากมายเลยเป็นกลุ่มฟรีกลุ่มถาวรสนใจเข้าก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะฮะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะพร้อมกันแล้วก็เริ่ม มา bet สามไปก่อนเบาๆ เล่นเยอะเดี๋ยว พี จี งอน นะฮะก็ต้องหวังพึ่ง combo นอกหน่อยเลยปัดถูกแค่หกสิบอ่ะทุกคนนะ ถ้าแบบว่าเอ้ยมาซื้อฟรีเลยผมคิดว่ายังไงก็เจ๊งเฮ้ยไม่หรอกไม่ถึงทุกคนอ่ะอันนี้คือผมเป็น study ให้ดูเลยว่าถ้าซื้อเนี่ยมันจะเจ๊งนะผมบอกทุกคนแต่ว่าถ้าผมซื้อเนี่ยยังไงแม่งก็คือกำไรอยู่แล้วเออมาคำว่าโจว่าเจ๊งเนี่ยคือมันไม่ไม่มีอยู่ในสารระบบของผมอยู่แล้วอ่ะนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าผมไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าทำตามอะไรอย่างเงี้ยเปิดมาห้าสิบซื้อเลยเดี๋ยวของผมมันจะดีเกินอ่ะนะก็เลยแบบว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบเล่นเล่นละไล ทำไม bet สามกูกดไม่ได้ทำไม bet สามกูกดไม่ได้กูเลยอยู่สามบาทเลยนะเว้ยเหลือตั้งสามบาทแต่กูกด bet สามไม่ได้มันคืออะไร ทำไมกูกดไม่ได้ ตอบกูมา ตอบกูมาเดี๋ยวนี้ไม่นะกูงอน ได้ไม่ผิดอันอืมงอนแล้ว <laughs> ต้องกดปุ่มนี้ bet หนึ่งก็ได้ โอ้ยอย่าบอกนะ โอ้โหโอ้โหหน้าฟ้ามากันเพิ่มไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ยเหี้ย อ่าอ่าได้ bet หนึ่งมึงแตกอย่างนี้ได้ bet หนึ่งมึงแตกอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวมึง bet สามมึง สักหน่อย เราต้องแบบมีสักนิดสักหน่อยว่าคือแบบผมจริงๆผมไม่อยากซื้อหรอกถ้าผมซื้อแล้วมันจะแตกคือดีเกินไปไงเออเดี๋ยวทุกคนแบบว่าเหี้ยเหลือห้าสิบแล้วมาซื้ออะไรเงี้ยทุกคนก็จะเสียซะเปล่าๆไงแต่ถ้าผมซื้อไม่เป็นไรเพราะว่าแบบว่ายังไงมันก็แตกอะแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนทำตามอะนะก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะซื้ออะไรอย่างงี้เท่าไหร่หรอกเออ เดี๋ยวแบบทุกคนเห็นแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมซื้อแล้วมันแตกวะมันเป็นไงผมเพราะว่าผมคือใครผมคือเทพเจ้าผู้โค่นล้ม พี จี เว้ย โอ้ทำไว้ ซื้อเมื่อไหร่อะมีมันเมื่อนั้น เหี้ย มึงแม่งเป็นสองผิด เฮ้ย คนเชื่อผมถ้าผมลงไปเบ็ดหนึ่งรอบมันจะแตกว่ะ อุ้ยแต่เมื่อกี้ไม่เห็นสามอ่ะรอดมาได้ปาฏิหาริย์แล้วนะไอ้เหี้ยคอมโบเดียวไม่ไหลไปแปดสิบกว่าบาทเลยจากนั้นมันก็สาบสูญไปเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่ากูแห่อีกรอบแน่ทุกคน เอาใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอเคได้อยู่ อ่าเนี่ย อ่าอ่าดูดูเฮ้ยเหี้ยน้ำม่วงไม่มา Hey I know you are at the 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 you are Oh my god โอ้โห <laughs> ทุกคน โอเคนะครับทุกคนเอ่อโอ้ยที่เพิ่งห้านาทีอยู่ไอ้เหี้ยทุกคนอ่ะขอเติมมาใหม่แล้วกันเมื่อกี้คือไม่ได้เอาจริงไงเออเก็บว่าเมื่อกี้คือไม่ได้เอาจริงรอบเนี้ยคือเอาจริงนะคือแบบให้ให้เงิน พี จี มันบ้างเว้ยคือกี่ปีแล้วนะตั้งแต่เล่นมาประมาณสามปีแล้วนะที่ผมมาเล่นเนี่ยเออ พี จี เนี่ยครั้งเนี้ยแหละก็เป็นประมาณครั้งที่สองครั้งที่สามที่ผมเสียให้กับ พี จี นะฮะก็ไม่เป็นไรเสียให้กันบ้าง วี ทู วี เนาะเออบางทีผมก็เอามาเยอะเกินบางทีก็อยากเสียให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไหนๆมาทำคลิปแล้วก็ไม่อยากเสียให้ทุกคนดูหรอกเดี๋ยวผมเติมมาใหม่อีกรอบแล้วกันนานๆทีจะเสียด้วยเล่นมาสามปีเนี่ยเสียไปประมาณสี่ครั้งเองประมาณหกร้อยบาทได้นะฮะที่เสียมานะเติมทุกวันนะก็บวกวันละประมาณสิบกว่าล้านแค่นั้นเองนะดูนะก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมขอไปเติมใหม่สักครู่นึงแล้วกันนะเดี๋ยวกลับมาครับไปเติมใหม่สักครู่เดียวไปโอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งกันด้วยนะฮะหลังจากที่หายไปประมาณเกือบยี่สิบนาที ไอชิบหายยุดบัญชีเติมไม่เข้านะฮะก็เลยต้องเข้ามาที่ยูทูมันนี่นะฮะไอสัตว์เอ้ยดีนะทูมันนี่กูมีตังค์อ่ะถ้าทูมันนี่กูไม่มีตังค์คลิปนี้คงไม่มานะฮะเติมไปแล้วเครดิตมันยอดมันไม่ขึ้นนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่พอกูเติมยูทูมันนี่ปุ๊บมันขึ้นเลยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่ายูทูมันนี่นี่จะรอดหรือเปล่าจริงๆอ่ะผมไม่อยากใช้ยูทูมันนี่เว้ยทุกคนเพราะว่าอะไรเวลาผมขอเงินใช่ไหมมันจะเข้าทูมันนี่ใช่ไหมแล้วบางทีแบบโอเคถอนเข้าทูมันนี่ปุ๊บมันเมื่อมันประมาณยี่สิบสามสิบล้านเนี่ยทูมันนี่มันก็จะมาตรวจสอบผมอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่อยากแบบใช้ทูมันนี่เท่าไหร่เพราะมันจะเยอะเกินแล้วเวลาโอนเข้าบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบจะยุ่งยากโดนหักค่าธรรมเนียมด้วยตั้งยี่สิบบาทอะไม่อยากเสียไงเออแล้วมันถอนได้ดีถอนได้ไม่กี่ล้านเนี่ยผมถอนที่ไม่ยี่สิบสามสิบล้านเวลาเล่นอ่ะแล้วเวลาเติมเข้าบัญชีหลักอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นยูทูมันนี่เท่าไหร่แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคเล่นยูทูมันนี่ก็ได้วะยูนะมันเติมไม่เข้านะเติมมาที่สามร้อยบาทนะฮะกับรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าแล้วมันกระตุกทำเหี้ยอะไรเนี่ย เป็นห้าแล้วนะ เดี๋ยวดูกันว่านี่จะรอดหรือเปล่า เออไม่ค่อยอยากเล่นยูทูมันนี่นะเพราะเหตุผลข้างต้นที่บอกมานั่นแหละทุกคนไม่อยากเล่นเท่าไหร่เพราะมันจะแบบว่าโอเคเวอร์วังการังตาเกินอะนะ อืมแบบถอนทูมันนี่มันสูงสุดเท่าไหร่สองสามล้านวะเออประมาณนั้นจำไม่ได้ที่จะถอนเข้าบัญชีได้ทีนึงอ่ะแต่ของผมแม่งแตกทีมันแตกเป็นสิบยี่สิบล้านยังก็เลยแบบ เออไม่อยากเท่าไหร่อ่ะนะก็เลย เบาๆอ่ะเออเลยทูมันนี่ไม่ค่อยอยากเล่นโอนตรงเข้าบัญชีเลยจะง่ายกว่า นะฮะ นะเดี๋ยวซื้อฟรีไปชิวๆด้วยเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันให้วุ่นวายนะ ไปยังไง ว่ายังไงคะว่ายังไง <coughs> อืมสามสิบกว่าบาทเองเหรอ เหลือตั้งสี่สิบกว่ารอบทุกคนคูณแปดยังใช้ได้อยู่เคดู ดูวายดูวายซะก่อนโอ้ย มาต่อส่งไม่ใหม่ โอเค โอเคยังไงเขียวต่อไปดีคะสี่สิบสามบาทผมบอกแล้วเวลาผมแตกดีมันจะเกินอ่ะ เกินตาคุณไป แบบอันนี้ก็แบบชิวๆไปบ้างนะทุกคนนะบางทีแบบไม่อยากแตกหนักไม่อยากทำร้าย พี จี ไปมากกว่านี้ พี จี บอกพอจะพอ นะผมบอกโอเคโอเคได้ พี จี แบบว่าเฮ้ยแต่มันจะแตกในเอาหน้า พี จี ถ้าแบบให้ผมเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆ พี จี ไม่ต้องทำให้ผมแตกในนะโอเคไหมอ่าเห็นไหมเมื่อกี้ผมคุยกับ พี จี แล้วอย่าให้ผมแตกในเพราะฉะนั้นมันจะไม่แตกในเฮ้ยหรือจะให้กูแตกในเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาแตกในอ่าโอเคเออมันไม่ให้จริงๆนะ เดี๋ยวผมคุยตรงกับ พี จี อยู่นะตรงนี้เฮ้ย เคอย่ามานะทั้งสองอ่ะเออเห็นไหมเห็นไหมผมบอกอะไรมันมาอย่างนั้นตลอดอ่ะเลยอันนี้คือแบบผมเปิดคอ พี จี ไว้นะเจ้าของ พี จี เลยเขาแบบโปรแกรมเมอร์คือกดกดกดอย่างเดียวเลยคือผมอยากได้ตัวอะไรผมแค่บอกเขาอ่ะเออ แค่นั้นง่ายๆนะฮะ อันนี้คือผมก็กักไว้ประมาณสองร้อยเนี่ยแบบว่าไม่ต้องอะไรให้มากมายเห็นไหม อะไรง่ายๆนะ พี จี เอ้ยรอบนี้รอบนี้ปล่อยรอบนี้เดี๋ยวจะซื้อ bet สามอีกสักรอบนะปล่อยมาสักสองแสนให้คนดูตกใจเล่นๆดิอืมปล่อยมาสักสองแสนกดวางแล้วนะ นี่เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อไม้ต่อไปเนี่ยยังไงก็สองแสนผมสั่ง พี จี ผมเนี่ยแม่งผู้ผู้ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง พี จี ไว้ด้วยเจ๋ป่ะเออสั่งอะไรได้หมดอยากเห็นตัวอะไรทุกคนคอมเมนต์มาอย่างเรากูไลฟ์สดอยู่เนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวให้มันเหลือสามร้อยเป๊ะก่อนแล้วผมซื้อแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าซื้อ bet สามได้สองแสนมีอยู่จริงนะฮะทุกคนคอยดูไม่เชื่อคอยดูฮะ คอยดูคอยดูแล้วกัน เฮ้ยมึงอย่ามาแตะเยอะดิเออมึงแตะบ่อยเกินไปละ เออ เออ นี่จะเหลือสามร้อยเป๊ะเมื่อไหร่เนี่ยซื้อแม่งเลยอ่ะปล่อยปล่อยมาเมื่อกี้ผมสั่ง พี จี ไว้แล้วว่าให้ปล่อยมาสักสามแสนนะฮะเดี๋ยวดูว่าจะได้ไหม ก็ดูเอาละกันว่าแบบว่าคำพูดผมเนี่ยมันจริงขนาดไหนหรือว่าถ้า พี จี มันไม่ปล่อยให้ตามที่ผมพูดนะพรุ่งนี้ผมปิด พี จี ทิ้งเลย นะก็ต้องขออภัยด้วยนะ พี จี ถ้า พี จี ไม่รับสารสัญญาผมจะเล่นให้ พี จี มันเจ๊งไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว พี จี มันต้องยอมปล่อยให้ผมเนี่ยมันกลัวเจ๊งเว้ยสามแสนกับบริษัทล้มละลายมันเลือกอะไรมันก็ต้องเลือกให้ผมสามแสนอยู่แล้วเมื่อกี้ผมโทรไปสั่งมาแล้วว่าเฮ้ยไม้เนี่ยให้ผมต้องสามแสนนะเออยังไงมันก็ต้องให้ไม่งั้นบริษัทพวกนี้มันล้มละลายเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดและอัดแหลกเลยอัดแหลกแล้วว่ามีเท่าไหร่ซื้อให้หมดแล้วก็แตกมันก็เป็นหมื่นสองหมื่นล้านพอเออแล้วก็ให้ พี จี แม่งล้มละลายไปเลยนะ อืม ได้ได้อ๋อเอ้ยหรือว่าอ๋อเข้าใจพอเข้าใจ พี จี ได้ว่าโปรแกรมเมอร์อาจจะยังปรับไม่ทันนะนู่นนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องให้อภัยกันบ้างใช่ไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ต้องให้อภัยกันบ้างโอเคโปรแกรมเมอร์มันอาจจะเขียนโค้ดอะไรไม่ทันแล้วก็ได้นะซื้ออีกไม้หนึ่งน่าจะเขียนเสร็จแล้วมั้งไม้นี่ต้องสองแสนนะพีจีนะถ้าไม่งั้นกลัวเอามึงเจ๊งจริงด้วย นะ พี จี นะนะกูเอามึงเจ๊งจริงนะไม้เนี่ยกูให้โอกาสโปรแกรมเมอร์และโปรแกรมเมอร์มึงเป็นหมื่นมีเป็นแสนคน นี่ถ้ามึงทำไม่ได้มึงก็กระโปงอ่ะมึงนะกูเอามึงเจ๊งแน่ ปล่อยกูมาเดี๋ยวนี้ให้มากูมาเดี๋ยวนี้ นั่นแหละโอ้สงสัยปรับทันแล้วทุกคนน่าจะสองแสนนะเห็นไหมเพราะว่าไม่กี่รอบก็คูณสิบสองไปแล้วเดี๋ยวมันก็แต่งใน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 ไปเรื่อยๆโอเคคลิปนี้อาจจะยาวประมาณอ่าสักสามชั่วโมงนะก็ขอให้ดูให้จบกันด้วยเพราะว่าฟรีเนี้ยอาจจะอยู่ประมาณสี่ห้าชั่วโมงเลยนะฮะ ก็ขอโทษด้วยถ้าคลิปมันยาวเกินไป ทุกคน พี จี มันกล้าเล่นลิ้นกับผมอ่ะ ผมต้องขู่มันสักหน่อยแล้วว่าอย่า มาห้าวกับกู ต้องขู่กันสักหน่อยอย่าให้ต้องใช้กำลัง อย่าให้กูต้องใช้กำลังนะอี พี จี นะ ไม่ไหวแล้วมันไม่ยับมันไม่ทำตามคำสัญญาที่ให้กันไว้กับผมอุตส่าห์ผมโทรไปสั่งดีอะมันไม่ยอมเว้ยงานนี้เราต้องเอาให้มันเจ๊ง เอ้ยมึงลองดูดิ ลองดูดิ <laughs> เลือดขึ้นหน้าเลือดขึ้นหน้า เหี้ยตัวต่อไม่มา อืม อืมม่วง โอ้โหไม่ได้ ดูเขียวเต็มจอชิวๆย่อ ก็จะตายก็ไม่ตายสักทีอ่ะเพราะคนมันเก่งเกินไปอ่ะบางที ขอโทษทีสามตัว อืม ทุกคนครับคิดเห็นกันเรื่องนี้กันมากเลย <laughs> พี จี มึงคอลิ้นลิ้นกับกูนะไอ้สัสกูสั่งมึงดีๆแล้วกูพูดกับมึงดีๆแล้วนะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะ ทุกวันพรุ่งนี้ทุกคนไม่มีค่าย พี จี ให้ทุกคนเล่นอีกแล้ว เพราะว่าตั้งแต่วินาทีนี้ต้นไป ตั้งแต่ผมปิดคลิปนี้กันไปนะฮะผมจะทำให้ พี จี ล้มละลายนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหากไม่มีค่าย พี จี เล่นนะ ก็ไปเล่น พี พี แพ็กมาติกมีอีกหลากหลายค่ายนะฮะ พี จี มันไม่รัก มันไม่ทำตามคำสัญญาที่ให้กับผมไว้ไง เพราะฉะนั้นแล้วผมจะ ไปเล่นให้มันล้มละลายอยู่ดี เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ขอจบก่อนเดี๋ยวผมไปทำให้ พี จี ล้มละลายก่อนนะฮะ ก็โอเคคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับนะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายกันด้วยไอ้เหี้ย